วันนี้ณนนท์พาไปชมวิวสวยๆกันค่ะ เรากำลังตามหาหงส์อยู่ค่ะ เจอแต่นกเป็ดน้ำกับอีกาค่ะ แต่ก็สวยงามดีเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย เดิมทีตรงนี้นะคะจะเป็นทะเลสาบนะคะ ในฤดูหนาวนะคะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ขับรถมาอีกจุดหนึ่งนะคะ หลังจากทานข้าว เราก็ไปซื้อขนมดังโงะขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ แล้วก็มาตกปลาในน้ำแข็งกันต่อค่ะ ตรงนี้เขาจะมีการเจาะรูไว้แล้วนะคะ เราก็หย่อนลงไปในรูได้เลยค่ะ ณนนท์สนุกเลยค่ะ ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติโอนุมะค่ะ อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปฮาโกดาเตะค่ะ จุดชมวิวหงส์จุดแรกนะคะ สามารถจอดรถข้างๆได้เลยค่ะ ตอนเราขับรถออกนะคะ รถไฟแล่นผ่านด้วยค่ะ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ทัน เสียดายมากเลยค่ะ สวยงามมากๆ พาไปแวะทานอาหารกันค่ะ อาหารก็อร่อยใช้ได้เลยนะคะ ร้านน่ารักดีค่ะ นมสดหอมมากเลยค่ะ ซุปข้าวโพด ข้าวแกงกะหรี่ แซนด์วิช ซุปมันฝรั่ง ไส้กรอกนะคะ ปลาหมึกค่ะ ด้านในเป็นข้าวนะคะ เสร็จแล้วออกมาซื้อดังโงะต่อค่ะ มีตุ๊กตาชิมาเอนากะน้อย น่ารักมากเลยค่ะ เดินไปตกปลาในน้ำแข็งกันค่ะ ระหว่างทางนะคะ เห็นลูกสนอยู่ที่พื้นด้วยค่ะ เดินไปกว่าจะถึงนะคะ แวะเล่นตลอดเลยค่ะ หิมะตกนิดนึงนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนมีของเล่นเล่นตลอดทางเลยค่ะ มาในฤดูหนาวก็จะมีกิจกรรมให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ ครั้งนี้เรามาตกปลาในน้ำแข็งกันค่ะ วิธีการก็คือให้ขยับขึ้นลงนะคะ แล้วก็วางนิ่งๆนะคะ ถ้ามีปลามากินมันก็จะมีการขยับของเบ็ดนะคะ เรารอไปสักพักนะคะ เห็นท่าไม่ค่อยดีนะคะ เราก็เลยไปขอเขาถ่ายรูปค่ะ ส่วนของเรานั้น ได้ปลามาหนึ่งตัวถ้วนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาปลาไปให้เขาทำเป็นเทมปุระค่ะ มีจุดขายของที่ระลึกเป็นนกชิมาเอนากะอีกแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นนกติดหางยาวน้อยนะคะ ที่พบเฉพาะที่ในฮอกไกโดค่ะ เทมปุระได้แล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ